สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องบทบาทและความสำคัญของการรวมกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน รายวิชาสังคมศึกษารหัสวิชาสค21001 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ความเป็นมาของประชาคมอาเซียน อาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Association of Southeast Asian Nations อาเซียน เป็นองค์กรระหว่างประเทศระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 จนถึงปัจจุบันมีสมาชิกรวมทั้งสิ้น 10 ประเทศได้แก่ประเทศไทย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ บรูไน เวียดนาม ลาว เมียนมา และกัมพูชา โดยการก่อตั้งมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างสันติภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่งเสริมความร่วมมือซึ่งกันและกันอันจะนำมาสู่ความมั่นคงทางการเมืองความเจริญทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม 10 ประเทศสมาชิกอาเซียน ประชาคมอาเซียนประกอบด้วย 3 เสาหลัก ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน ประชาคมความมั่นคงอาเซียน ความสำคัญของประชาคมอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community AEC เป็นการรวมกลุ่มของประเทศสมาชิกของอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ ที่เน้นให้ความสำคัญในเรื่องการสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง โดยที่ประชุมสุดยอดอาเซียน อาเซียนซัมมิต ครั้งที่ 8 เมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2545 โดยเห็นชอบให้อาเซียนกำหนดทิศทางการดำเนินงานเพื่อมุ่งไปสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพื่อให้อาเซียนปรับปรุงกระบวนการดำเนินงานภายในของกลุ่มอาเซียนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งในการประชุมสุดยอดอาเซียนในปีพุทธศักราช 2546 ผู้นำอาเซียนได้ออกแถลงการเห็นชอบให้มีการรวมตัวไปสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนพายอในปีพุทธศักราช 2558 และเร่งรัดการรวมกลุ่มเพื่อเปิดเสรีสินค้าและบริการสำคัญใน 12 สาขาได้แก่การท่องเที่ยวการบินยานยนต์ผลิตภัณฑ์ไม้ ผลิตภัณฑ์ยางสิ่งทอ อิเล็กทรอนิกส์สินค้าเกษตรประมง เทคโนโลยีสารสนเทศสุขภาพและโลจิสติกส์ กฎบัตรอาเซียน กฎบัตรอาเซียนเปรียบเสมือนรัฐธรรมนูญของอาเซียนที่จะทำให้อาเซียนมีสถานะเป็นนิติบุคคลเป็นการวางกรอบทางกฎหมายและใครงอสร้างองค์กรให้กับอาเซียนผู้นำอาเซียนได้ละงอนามรับรองกฎบัตรอาเซียนในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 13 เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2550 ณ ประเทศสิงคโปร์ในโอกาสครบรอบ40 ปีของการก่อตั้งอาเซียนแสดงอให้เห็นว่าอาเซียนกำลังแสดงให้ประชาคมโลกได้เห็นถึงความก้าวหน้าของอาเซียนที่กำลังจะก้าวเดินไปด้วยกันอย่างมั่นใจระหว่างประเทศสมาชิกต่างๆทั้ง 10 ประเทศและถือเป็นเอกสารประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญที่จะ ปรับเปลี่ยนอาเซียนให้เป็นองค์กรที่มีสถานะเป็นนิติบุคคลในฐานะที่เป็นองค์กรระหว่างรัฐบาลประเทศสมาชิกได้ให้สัตยาบันกับอาเซียนครบทั้ง 10 ประเทศแล้วเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2551 กฎบัตรอาเซียนจึงมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2551 เป็นต้น ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจของอาเซียนเริ่มมีเป้าหมายชัดเจนที่จะนำไปสู่การรวมตัวทางเศรษฐกิจของประเทศในภูมิภาคอาเซียนนับตั้งแต่การประชุมเขตการค้าเสรีอาเซียน AFTA ขึ้นและนับแต่นั้นมากิจกรรมของอาเซียนได้ขยายครอบคลุมไปสู่ทุกสาขาหลักทางเศรษฐกิจรวมทั้งในด้านการค้าสินค้าและบริการการลงทุน มาตรฐานอุตสาหกรรมและการเกษตรทรัพย์สินทางปัญญาการขนส่งพลังงานและการเงินการคลัง เป็นต้น ความร่วมมือทางเศรษฐกิจของอาเซียนที่สำคัญมีดังนี้ 1. เขตการค้าเสรีอาเซียน ASEAN Free Trade Area หรือ AFTA 2. เขตการลงทุนอาเซียน ASEAN Investment Area หรือ AIA 3. ความริเริ่มเพื่อการรวมตัวอาเซียน Initiative for ASEAN Integration หรือ AI 4. ความร่วมมือด้านอุตสาหกรรม ASEAN Industrial Cooperation Scheme หรือ ACO 5. กรอบความตกลงด้านการค้าบริการ ASEAN Framework Agreement on Services หรือ AFS 6. ความร่วมมือด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและอิเล็กทรอนิกส์ e-ASEAN 7. ความร่วมมือด้านการเงินการคลัง Financial Cooperation 8. ความร่วมมือด้านการเกษตรและป่าไม้ของอาเซียนและอาเซียนบวก 3 จีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ 9. ความร่วมมือด้านการขนส่ง 10. ความร่วมมือด้านพลังงานในอาเซียน ASEAN Energy Cooperation 11. ความตกลงด้านการท่องเที่ยวอาเซียน ASEAN Tourism Agreement ประโยชน์และผลกระทบต่อประเทศไทย ประโยชน์ที่ประเทศไทยได้รับจากการเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน 1. ขยายการส่งออกและโอกาสทางการค้าจากการยกเลิกอุปสรรคภาษีและที่มิใช่ภาษีจะเปิดโอกาสให้เกิดการเคลื่อนย้ายสินค้าเสรี 2. คาดว่าการส่งออกของไทยไปอาเซียนจะสามารถขยายตัวได้ไม่ต่ำกว่า 18-20% ต่อปี 3. เปิดโอกาสการค้าบริการในสาขาที่ไทยมีความเข้มแข็งเช่นท่องเที่ยวโรงแรมและอาหารสุขภาพทำให้ไทยมีรายได้จากการค้าบริการจากต่างประเทศเพิ่มขึ้น 4. สร้างเสริมโอกาสการลงทุนเมื่อมีการเคลื่อนย้ายเงินทุนได้เสรียิ่งขึ้นอุปสรรคการลงทุนระหว่างอาเซียนจะลดลงอาเซียนจะเป็นเขตการลงทุนที่น่าสนใจทัดเทียมประเทศจีนและอินเดีย 5. เพิ่มพูนขีดความสามารถของผู้ประกอบการไทยเมื่อมีการใช้ทรัพยากรการผลิตร่วมกันเป็นพันธมิตรทางธุรกิจร่วมกับอาเซียนอื่นๆทำให้เกิดความได้เปรียบเชิงแข่งขันและลดต้นทุนการผลิต 6. เพิ่มอำนาจการต่อรองของไทยในเวทีการค้าโลกสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาคมโลก 7. ยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศ ผลการศึกษาแสดงว่า AEC จะทำให้รายได้ที่แท้จริงของอาเซียนเพิ่มขึ้นร้อยละ 5.3 หรือคิดเป็นมูลค่า 69 พันล้านเหรียญสหรัฐ ผลกระทบจากประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน 1. การเปิดตลาดเสรีการค้าและบริการย่อมจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมและผู้ประกอบการในประเทศที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันต่ำ 2. อุตสาหกรรมและผู้ประกอบการในประเทศต้องเร่งปรับตัว ขอบคุณนักศึกษาทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ